การประกวด Miss Durian World 2012 รอบแรกนะคะ สาวงามจากทั่วประเทศที่เข้าร่วมการประกวด Miss Durian World 2012 ได้เดินประชันโฉมให้คณะกรรมการเก็บคะแนนรอบแรก ชิงมงกุฎและเงินรางวัล 100,000 บาทค่ะ ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ผู้เข้าประกวด Miss Durian World 2012 จากทั่วประเทศ ได้ขึ้นประชันโฉมรอบแรกเพื่อเก็บคะแนน ก่อนขึ้นเวทีประชันโฉมในวันที่ 4 พฤษภาคม 2555 ซึ่งเป็นวันเปิดงานมหกรรมทุเรียนโลกจังหวัดจันทบุรี โดยนายณรงค์ ธีระจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าประกวด พี่เลี้ยงและผู้ปกครอง สำหรับการประกวด Miss Durian World 2012 เป็นหนึ่งในกิจกรรมไฮไลท์ของงานมหกรรมทุเรียนโลกจังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2555 ที่เปิดโอกาสให้สาวงามจากทั่วประเทศ ได้แสดงความสวยและความสามารถเพื่อค้นหาสาวงาม ทำหน้าที่ทูตส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี เป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์ศิลปะ ประเพณีและวัฒนธรรม เอกลักษณ์อันโดดเด่นของจังหวัดจันทบุรีให้แพร่หลายออกไป โดยผู้ชนะเลิศคว้าตำแหน่ง Miss Durian World 2012 จะได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 100,000 บาท พร้อมสายสะพายมงกุฎและโล่รางวัล ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 1 จะได้รับรางวัลเงินสด 45,000 บาท พร้อมสายสะพายและโล่รางวัล และตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 จะได้รับรางวัลเงินสด 25,000 บาท พร้อมสายสะพายและโล่รางวัล สำหรับสาวงามที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้ จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือเก็บตัวในวันที่ 2 และ 3 พฤษภาคมนี้ก่อน ขึ้นเวทีประชันโฉมในวันที่ 4 พฤษภาคม 2555 ณ เวทีกลาง งานมหกรรมทุเรียนโลกจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2555 ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดการประกวดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีตั้งแต่เวลา 22:45 น.เป็นต้นไป และถ่ายทอดสดทางบริษัท CTV จันทบุรี และสถานีวิทยุเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี ตั้งแต่พิธีเปิดงานจนเสร็จสิ้นการประกวดค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เป็นวันคัดตัวของนางงามนะคะ
พี่จะเริ่มจากหมายเลข1นะครับ จับแล้วชูขึ้นมาเลยนะครับ
การประกวดนะคะสาวงามแต่ละสาวงามนะคะ
น้องไผ่ครับหมายเลขไหนครับจับเลยครับ
วันนี้ก็มีจำนวนทั้งหมดนะ
แล้วเปิดหมายเลขชูไปที่กล้องเลยนะครับ
25 ท่านนะคะ ทั้ง 25ท่านนี้ก็บอกตามตรงเลยนะคะว่าเป็นสาวงามที่มีคุณภาพนะคะ
ทีมงานจดเลยครับ ได้หมายเลข
ทั้งด้านความรู้และก็ความสวยงามนะคะ
11ครับหมายเลข 11
การตัดสินของเราเนี่ย
น้องคาราเมลครับถือไว้ก่อนเลยนะครับต่อไปหมายเลข 2ครับน้องลูกปลาครับ
ขอยืนยันได้ว่า เราจะตัดสินด้วยการบริสุทธิ์นะคะยุติธรรมนะคะ
ชูเลยครับ
แน่นอนนะคะ กรรมการของเราเนี่ยก็คงจะหนักอก
ต่อไปน้องอาครับ
หนักใจบ้างนะคะเพราะว่าสาวงามเนี่ยมีความสวยงามทุกท่านนะคะ
น้องอาได้หมายเลข 22ครับ
เราก็จะมีการตัดสินจริงนะคะ ในวันที่
น้องเบียร์ได้หมายเลข 20 ครับ
4 นะคะซึ่งเป็นวัน เปิดงานของเรานะคะ การจัดงานของเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ
ยังไม่ได้กลับไปไหนก็ถือพยานได้นะครับน้องแอมได้หมายเล
ก็ อยากจะกราบเชิญชวนนะคะ
ข 15 ครับ
ชาว
15 ต่อไปน้องโบครับ
จังหวัด จันทบุรีนะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ
น้องโบได้หมายเล
ซึ่ง รวมทั้ง ประชาชน
เหมือนตอบ
ซึ่งอยู่
ต่อไปน้องนิมครับ
ภายในประเทศแล้วก็
น้องนิมได้หมายเลข 9 ครับหมายเลข 9 น้องกวางครับ
ทั้งชาวต่างชาตินะคะ มาเที่ยวชมงานนะคะ